แกไม่รู้เลยเหรอว่าเมียแกไม่สบายอะ
แล้วฉันจะไปรู้ได้ไงเขาไม่ได้มาบอกฉันน่ะ
ผู้หญิงนี่เขาหิ้วของหนักไม่เก่งเท่าเราหรอกนะเว้ย
ไม่สบายแล้วทำไมไม่บอกผมเย็นนี้หลังเลิกงานไปกินเหล้ากันไหมมีร้านเปิดใหม่เว้ย
เมียฉันท้องอยู่อ่ะ
แกนี่มันเป็นโรคกลัวเบียร์จนขึ้นสมอง
คนอะไรอะทำไมนิสัยแบบนั้นอะ
แกเป็นง่อยเหรอฟาง
คุณเดียคุณเดียคุณเดียครับเป็นไรไหมครับ
คุณเดียคะเป็นไงบ้างคะ
ฉัน ฉันเวียนหัวนะคะ
นี่ค่ะ
คุณค่ะ
แล้วไอ้กันไปไหนครับเนี่ย
วันนี้วันหยุดเขายังไม่ตื่นหรอกค่ะ
<laughs> ไอ้นี่นี่มันขี้เซาแต่ไหนแต่ไรจริงๆเลยครับ
ยังจะหัวเราะอีก สนุกหรือไงคะ
คุณเดียครับ รถคุณเดียอยู่ที่ไหนครับเดี๋ยวผมพาไปส่งที่รถนะครับ
ฉันไม่มีรถค่ะ คือฉันขับรถไม่เป็นหรอกค่ะ
นัทถ้างั้นนัทไปขับรถมาตรงนี้เดี๋ยวเราไปส่งคุณเดียที่บ้านกัน
โอเค
แล้วนี่คุณเดียไม่สบายยังต้องออกมาซื้อของอีกเหรอคะ ทำไมไม่ให้การเขาออกมาซื้อเองอะ
ก็มันเป็นหน้าที่เมียที่ดีนี่คะ
ไม่จริงค่ะ หน้าที่ดูแลบ้านเนี่ยเป็นหน้าที่ของสามีและภรรยาไม่ใช่หน้าที่ของใครคนนึง ยิ่งคุณไม่สบายแบบนี้อ่ะการเขายิ่งต้องทำสิไม่ใช่คุณ
อ้าวนัดฟาง เฮ้ยนี่ ซื้อของมาฝากใช่เหรอขอบใจนะเพื่อน
ของพวกนั้นเนี่ยฉันไม่ได้เป็นคนซื้อหรอกนะเมียแกต่างหากที่เป็นคนออกไปซื้อจนเป็นลมเป็นแล้งนอกบ้านนู่น
นี่คุณเป็นลมเหรอ เป็นไรไปอ่ะ
นี่ แกไม่รู้เลยเหรอว่าเมียแกไม่สบายอ่ะ
อ้าวแล้วฉันจะไปรู้ได้ไงเขาไม่ได้มาบอกฉันน่ะ
แค่ดูหน้าแกก็รู้แล้วไหมหน้าซีดขนาดนั้นน่ะแกไม่เคยสังเกตเมียตัวเองเลยเหรอ
ฟางพอแล้วไม่ต้องพูดฟาง
แล้วแกให้เมียไปซื้อของทั้งๆที่เขาขับรถไม่เป็นแกขับรถเป็นทำไมแกไม่ไปซื้อเอง
อ้าวก็เดียเขาว่างงานฉันน่ะไม่ว่างฉันต้องออกไปทำงานหาเงินเข้าบ้านอยู่ทุกๆวัน ทำไม ดูแลบ้านแค่นี้ทำไม่ได้อะหรือต้องให้ฉันเป็นคนทำทุกอย่างเลยหรือไง
ทำไมจะทำไม่ได้ บ้านฉันนัดก็เป็นคนซื้อของเข้าบ้าน
ผู้หญิงนี่เขาหิ้วของหนักไม่เก่งเท่าเราหรอกนะเว้ย เราเป็นผู้ชายเราแข็งแรงกว่าเราต้องทำให้เขาสิ
ไร้สาระว่ะถ้าพวกแกสองคนจะมาด่าฉันแบบนี้ไม่ต้องมาหรอก
เออฉันก็ไม่ได้อยากมาหรอกแต่ที่ฉันมาเพราะฉันสงสารคุณเดียเห็นเขาไปเป็นลมอยู่ข้างถนนนู่น
เดี๋ยวไม่สบายแล้วทำไมไม่บอกผมเพื่อนผมด่าผมเนี่ยเห็นไหมเนี่ย
เฮ้ยยังโทษคนอื่นอีกเหรอ
ฟาง เราไปกันเถอะฟางเรายังมีธุระที่อื่นอีกอะ เราสองคนกลับก่อนนะครับคุณเดียดูแลสุขภาพด้วยนะครับ ไปแล้ว
อืม คนอะไรอ่ะทำไมนิสัยแบบนั้นน่ะ
แต่ ผมไม่ได้เหมือนกันเขานะ
คุณมีสามัญสำนึกแล้วก็มีน้ำใจไม่เคยปล่อยให้ฉันเหนื่อยคนเดียวเลย
ก็คุณทำงานนอกบ้าน กลับมาคุณก็ทำงานในบ้านอีก ผมรู้นะว่าคุณเหนื่อย
ขอบคุณนะคะ ฉันโชคดีจังเลยอ่ะที่มีคุณ แต่กันเขาบอกว่าฉันจิกใช้คุณตลอด
คุณไม่ต้องไปสนใจคำพูดคนอื่นหรอก กันเขาไม่เคยเห็นเนี่ย ว่าคุณทำหน้าที่ภรรยาได้ดีขนาดไหน ผมเห็นนะ
สงสารคุณเดียจังเลยอะ คอยดูนะฉันจะยุให้เขาเลิกกันเลย
ไม่ได้นะฟางคุณอย่าไปยุ่งเรื่องครอบครัวคนอื่นเลย ขอร้องนะ
ฉันก็แค่จะช่วยคุณเดียให้เขาอยู่ได้โดยไม่ต้องพึ่งสามีเขาไง ส่วนเขาจะไปต่อหรือว่าพอแค่นี้มันก็ขึ้นอยู่กับเขาเรา
ค่อยๆเดินนะฟาง ค่อยๆนั่งนะ โอเค อยากกินนมนะ ผมเจาะให้นะ นมครับ
ขอบคุณค่ะที่รัก
แกะขนมให้นะ
เฮ้ย ทำตัวเป็นทาสรับใช้เมียจนเคยตัว แกเป็นง่อยเหรอฟางทำเองไม่เป็นเหรอ
เมียฉันท้องอยู่นะเว้ย ฉันก็ต้องดูแลเขาสิ ในท้องนะลูกฉันนะเว้ยกัน
ก็แค่เจาะกล่องนมกับแกะแซนด์วิชกิน ทำเองไม่ได้ <laughs> ผู้หญิงแบบนี้ฉันไม่เอาหรอกนะคนที่เป็นเมียฉันจะต้องเก่งและดูแลตัวเองได้เว้ย เฮ้ยนะ เย็นนี้หลังเลิกงานไปกินเหล้ากันไหมมีร้านเปิดใหม่เว้ย
โอ้ย ฉันไม่ไปหรอกเว้ย เมียฉันท้องอยู่อ่ะ
เออ แกนี่มันเป็นโรคกลัวเบียร์จนขึ้นสมอง น่าเบื่อ
เมื่อกี้กันเขาบอกว่าจะไปกินเหล้าใช่ไหมคืนนี้ ถ้างั้นแสดงว่ากันกลับดึกอะสิ งั้นดีเลย วันนี้เราไปเยี่ยมคุณเดียที่บ้านกันนะคะ คือฟางอยากไปสอนคุณเดียขับรถอะ
อืมได้สิ ช่วยเขาในเรื่องดีๆ ไม่ยุแยงเขาแบบนี้ ผมโอเค นี่ เดี๋ยวผมแกะให้นะ โอ้ กินให้เยอะๆนะ ขอบคุณนะครับ
ชิมดูสิคะ
อ๋อครับ อืม ขนมอร่อยจังเลยครับ ซื้อที่ไหนครับ
ฉันทำเองค่ะ อร่อยก็ทานเยอะๆนะคะ คุณฟางก็ทานด้วยสิคะ
อ๋อค่ะ อืมอร่อยนะคะ แต่ว่า จริงๆวันนี้ที่ฉันมาค่ะ ฉันตั้งใจจะมาสอนคุณขับรถอะ เผื่อฉุกเฉินอะไรคุณจะได้พึ่งพาตัวเองได้ไงคะ
ค่ะ ดีจังเลยค่ะ ขอบคุณมากเลยนะคะ
ต่อไปถ้าคุณยังมีอะไรให้ช่วยเนี่ยบอกได้เลยนะคะ ในเมื่อสามีดูแลเราไม่ได้เราก็ต้องดูแลตัวเองค่ะแล้วก็ยืนด้วยลำแข้งตัวเองให้ได้
<coughs>
โทษทีค่ะพอดีฉันลืมตัว
ความจริงเดียก็มีสิ่งที่อยากทำอีกนะคะ คือเดียอยากหางานทำนะคะ แต่ไม่รู้ว่าจะทำงานอะไรดี
อืมผมว่าจริงๆคุณเดีย ทำขนมขายก็ได้นะครับ คุณเดียทำขนมอร่อยดีออก
แต่เดียก็ไม่รู้ว่าจะขายใครนี่คะ
โห สมัยนี้ขายออนไลน์ก็ได้ครับใช้โซเชียลให้เกิดประโยชน์คุณเดียก็แค่ถ่ายคลิปตอนทำขนมแล้วก็โพสต์ลงไปหรือไม่ก็จัดขนมสวยๆแบบนี้แล้วก็โพสต์รูปลงไปครับเดี๋ยวก็มีคนมาถามเองครับว่าขนมน่ากินจังขายไหม
อืมจริงด้วยค่ะ เดี๋ยวฉันกับนัทเนี่ยจะช่วยหาข้อมูลให้ค่ะ แต่ว่าคุณเดียต้องห้ามบอกกันนะคะ ถ้าไม่อยากฟังคำพูดตัดกำลังใจอ่ะ
จริงอย่างที่คุณฟางว่าค่ะ ถ้าฉันบอกเขา เขาต้องบอกว่าฉันไร้สาระ ฉันจะไม่บอกเขาหรอกค่ะ ทานอีกสิคะ
ครับ อืม ขอกินทั้งอันเลยนะ <laughs>
ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ในที่สุดตอนนี้ขนมก็ติดตลาดแล้ว
ตอนนี้ฉันหาเงินเองได้แล้ว ไม่ต้องแบมือขอเงินจากกันอีกแล้ว ขอบคุณคุณสองคนมากเลยนะคะ ที่ทำให้ฉันกล้าฝัน แล้วก็กล้าที่จะเดินทางต่อ
ที่คุณมีวันนี้ได้เพราะว่าตัวคุณเองนะครับ คุณสู้แล้วก็เก่งมากด้วย ผมกับฟางยินดีด้วยนะครับ
กันคะ
อะไร
ฉันอยากหย่าค่ะ
อะไรนะ นี่พูดอะไรออกมา คิดว่าเลิกกับผมแล้วตัวคุณเองจะไปรอดเหรอ
การมีคุณหรือไม่มีคุณตอนนี้ มันต่างกันตรงไหนเหรอคะ ทุกวันนี้ฉันก็ดูแลตัวเอง คุณก็ไม่ได้มาสนใจ แล้วก็ไม่ได้มาดูแลอะไรฉันอยู่แล้ว
นี่ตัดพ้อเหรอ ฮะเรียกร้องความสนใจจากผมว่างั้น
ไม่ใช่ค่ะ
หรืออยากได้เงินเพิ่ม
เงินมันไม่สำคัญเท่าความรู้สึกหรอกนะคะ ตลอดเวลาที่อยู่ด้วยกัน คุณไม่เคยดูแล และใส่ใจความรู้สึกของฉันเลย คุณไม่เคยถามเลยว่าฉันเหนื่อยไหม คุณไม่เคยสังเกตเลยว่าฉันไม่สบาย คุณไม่เคยถามฉันว่าฉันไปหาหมอหรือยัง กินยาหรือยัง
เรื่องแค่นี้ น้อยใจเหรอ
คำพูดพวกนี้มันอาจจะดูเล็กน้อยสำหรับคุณ แต่มันเป็นสิ่งเล็กๆ ที่ประคับประคองจิตใจของฉัน มันทำให้ฉันรู้ว่าฉันยังมีค่า
ที่พูดมาเนี่ย อยากให้ผมง้อใช่ไหม
มันหมดเวลาง้อแล้วค่ะกัน ตอนนี้ฉันไม่ได้ต้องการความสนใจ หรือการดูแลจากคุณอีกแล้ว คุณให้ฉันดูแลตัวเองจนชินแล้ว ในเมื่อฉันทำทุกอย่างด้วยตัวเองได้ ฉันจะมีคุณไปทำไม พรุ่งนี้ลางานสักวันนะคะ เราจะไปหย่ากัน ความผิดพลาดครั้งใหญ่ของผู้ชาย คือไม่ใส่ใจดูแลภรรยา จนถึงวันที่ฝ่ายหญิงรู้สึกว่า มีหรือไม่มีสามีอย่างคุณ ก็มีค่าเท่ากัน
ไม่เคยปล่อยให้ฉันเหนื่อยคนเดียว พูดยาก
แล้วเมื่อกี้
มันเป็นครีม
กินอันเบลเลอร์เลย
มันเป็นครีมไง เหรอคะ
ตลอดเวลาที่อยู่ด้วยกัน <laughs> อันนี้อะไรอะ
แต่ที่ฉันมาเพราะฉันสงสารสอนสอนสอนสงสาร
แต่มันเป็นสิ่ง ฉันดูแลตัวเองได้
โอเคเข้าท่อนนี้นะ
ไม่ใช่อะอะไรอะ
ในเมื่อฉันทำทุกอย่าง